พระเจ้าตากสินสั่งเฉือนหูพระยากาวิละ เหตุดื้อเพ่งเรียกตัวแล้วไม่ยอมมา ก่อนที่จะกล่าวถึงเหตุผลว่าเหตุใด สมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรี หรือพระเจ้าตาก ถึงได้ลงพระราชอาญา พระยากาวิละ เจ้านายล้านนาถึงขั้นเฉือนหูนั้นจะต้องย้อนเรื่องราวไปที่จุดเริ่มต้นตั้งแต่สมัย ล้านนาตกเป็นประเทศราชของพม่า ล้านนาเป็นดินแดนกันชนระหว่างพม่ากับอยุธยามาช้านาน เนื่องด้วยภูมิประเทศที่ตั้งอยู่ระหว่างสองรัฐ ดินแดนนี้จึงมักตกเป็นประเทศราชของทั้งพม่าและอยุธยาสลับไปมา มีเพียงช่วงเวลาสั้นๆเท่านั้นที่สามารถปกครองตนเองได้อย่างอิสระ แต่เมื่อเกิดปัญหาแย่งชิงอำนาจภายในก็ทำให้ล้านนาอ่อนแอและถูกยึดครองในที่สุด พระเจ้าบุเรงนองสามารถตีเมืองเชียงใหม่ได้ในปี สองพันหนึ่งร้อยหนึ่ง แต่พม่าก็ไม่สามารถปกครองล้านนาได้อย่างเบ็ดเสร็จ เพราะมักเกิดกบฏขึ้นอยู่ตลอดแม้บางครั้งจะสามารถต่อต้านพม่าจนยึดเมืองคืนได้ แต่พม่าก็ส่งกองทัพมาปราบปรามได้เสมอ ช่วงก่อนปี สองพันสามร้อยสิบ เชียงใหม่ปกครองโดยโปมยุงวนและมีพระยาจ่าบ้านเป็นขุนนางคนสำคัญของเชียงใหม่ ส่วนเมืองลำปางปกครองโดยเจ้าฟ้าชายแก้วพระราชโอรสในเจ้าพระยาสุรวัฒน์ลืออ้าชัยสงคราม ทิพช้าง ปฐมวงศ์เจ้าเจ็ดตนแต่ดินแดนล้านนาก็ล้วนอยู่ใต้อำนาจของพม่าทั้งสิ้น ครั้นเมื่อปี สองพันสามร้อยสิบสี่ สมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรียกทัพหลวงตีเมืองเชียงใหม่แต่ไม่สำเร็จ จึงยกทัพกลับขณะนั้นพระยาจ่าบ้านเห็นเป็นโอกาสเหมาะ จึงลอบวางแผนโค่นล้มอำนาจพม่าสมคบคิดกับพระยากาวิลาโอรสองค์ใหญ่ในเจ้าฟ้าชายแก้วเจ้าเมืองลำปาง พงศาวดาวโยนกระบุว่าแม่ทัพพม่าชื่อโปสุพลายกทัพจากล้านช้างมาถึงเชียงใหม่ โปสุพลาก็หมายจะไล่โจมตีทัพของสมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรีที่เพิ่งถอนทัพไป พระยาจ่าบ้านจึงออกอุบายว่าเส้นทางน้ำที่กองทัพเรือของโปสุพลาจะใช้นั้นเต็มไปด้วยกิ่งไม้และท่อนซุงกีดขวาง จึงขออาสาไปจัดการทางน้ำให้เดินทางสะดวก โปสุพลาก็หลงเชื่อมอบทหารพม่าและลาว หมายถึงชาวล้านนา ให้พระยาจ่าบ้านไปจำนวนหนึ่ง เมื่อกองทัพของพระยาจ่าบ้านมาถึงเมืองฮอดก็สังหารทหารพม่าทั้งหมด แล้วพาทหารลาวไปเข้าพบเจ้าพระยาจักรีเพื่อขอสวามิภักดิ์ที่เมืองกำแพงเพชร เจ้าพระยาจักรีจึงส่งข่าวถึงสมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรี ดังนั้นสมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรีจึงยกทัพหลวง พร้อมด้วยเจ้าพระยาจักรีและเจ้าพระยาสุรสีห์มายึดเชียงใหม่ได้สำเร็จในปี สองพันสามร้อยสิบเจ็ด และทรงแต่งตั้งพระยาจ่าบ้านเป็น พระยาวชิรปราการ ครองเมืองเชียงใหม่และให้พระยากาวิละครองเมืองลำปาง ในปี สองพันสามร้อยสิบแปด พม่าจากเชียงแสนยกทัพลงมาตีเมืองเชียงใหม่และลำปาง ฝั่งพระยาจ่าบ้านต้องถอยร่นมาอยู่เมืองระแหง ตาก ขณะที่พระยากาวิละและเจ้าเจ็ดตนพยายามต้านทานพม่าอย่างสุดกำลัง แต่ก็ต้องทิ้งเมืองลำปางแล้วอพยพมาอยู่เมืองสวรรคโลกแทน ในปีถัดมาเมื่อพวกพม่าถอยทัพกลับไป พระยากาวิละพร้อมเจ้าเจ็ดตนจึงกลับเมืองลำปางตามเดิม พระยาจ่าบ้านจะกลับไปเชียงใหม่ตามเดิม โดยสั่งให้เจ้าก้อนแก้วผู้เป็นหลานและเป็นอุปราชเชียงใหม่ขึ้นไปที่ตำบลวังปร้าว เพื่อรวบรวมกำลังพลและเสบียงรอล่วงหน้า อุปราชก้อนแก้วรวบรวมเสบียงไว้ได้จำนวนมาก แต่เมื่อพระยาจ่าบ้านมาถึงกลับไม่ยอมแบ่งปันเสบียง เกิดวิวาทกันจนพระยาจ่าบ้านสังหารอุปราชก้อนแก้วตาย ปี สองพันสามร้อยยี่สิบเอ็ด พระเจ้ากรุงธนบุรีให้เจ้าพระยาจักรีและเจ้าพระยาสุรสีห์ยกกองทัพไปปราบปรามหัวเมืองล้านช้าง ปีถัดมาแม่ทัพทั้งสองจึงแต่งกองข้าหลวงจำนวน สามร้อย คนไปตรวจราชการหัวเมืองล้านนาผ่านทางเมืองน่านแพร่และลำปางแต่ข้าหลวงเหล่านั้นโจรกรรมสิ่งของราษฎร ฉุดหญิงไปกระทำอนาจารสร้างความเดือดร้อนไปทั่วชาวบ้านจึงพากันไปร้องทุกข์พระยากาวิลาเจ้าเมืองลำปางพระยากาวิลาแค้นเคืองใจจึงคุมกำลังคนไปไล่แทงฆ่าฟันข้าหลวงเหล่านั้นตายไปจำนวนมาก พระเจ้ากรุงธนบุรีทราบเรื่องจึงให้ตราหมายเรียกตัวพระยากาวิละลงมากรุงธนบุรี มีตราไปถึงสามครั้งแต่พระยากาวิละก็ไม่มา เพราะรู้ตัวว่าตนกระทำผิดจะต้องพระราชอาญาอย่างแน่นอน พระยากาวิละจึงคิดทำความดีความชอบทำราชการเผื่อจะได้การลดโทษ โดยยกทัพไปตีเมืองลอและเมืองเทิง กวาดต้อนได้ผู้คนเป็นอันมากจากนั้นพระยากาวิละและพระยาจ่าบ้านลงไปเข้าเฝ้าสมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรีที่กรุงธนบุรี พร้อมถวายบรรณาการทั้งสิ่งของและผู้คนที่กวาดต้อนมาได้จากสงครามครั้งนั้น สมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรีมีพระบรมราชวินิจฉัยพิพากษาพระยากาวิละข้อหาทำร้ายข้าหลวงและพิพากษาพระยาจ่าบ้านข้อหาฆ่าอุปราชก้อนแก้ว โดยให้ลงพระราชอาญาเฆี่ยนคนละหนึ่งร้อยที ส่วนพระยากาวิละมีความผิดอีกประการ คือขัดท้องตราไม่มาตามเรียกจึงให้ลงพระราชอาญาตัดขอบหูพระยากาวิละทั้งสองข้าง แล้วเอาตัวทั้งสองไปขังคุก พระยากาวิละขอพระบรมราชานุญาตจากสมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรีไปทำราชการไถ่โทษ สมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรีจึงมีพระบรมราชานุญาตคืนยศพระยากาวิละ และให้ปกครองเมืองลำปางตามเดิม แต่สมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรีไม่ไว้วางพระราชหฤทัยพระยาจ่าบ้าน จึงให้จำคุกต่อไป พระยากาวิละเมื่อกลับถึงเมืองลำปาง จึงรวบรวมกำลังไพร่พลได้สามร้อยคนไปตีเมืองเชียงแสนเป็นการทำราชการไถ่โทษ แม้จะขาดเสบียงจนต้องกินน้ำต้มข้าวประทังชีวิต แต่ด้วยความอุตสาหะและความเก่งกล้าของพระยากาวิละ จึงพิชิตเชียงแสนได้สำเร็จส่วนพระยาจ่าบ้านก็ถูกจองจำจนล้มป่วยและตายในคุกที่กรุงธนบุรี เนื่องจาก หู เป็นอวัยวะสำคัญในการได้ยิน เสียง การที่พระยากาวิละไม่ยอมลงมาเข้าเฝ้าตามตราหมายเรียกตัวถึงสามครั้ง จึงเสมือนเป็นพวกดื้อเพ่งทำเป็น หูทวนลม คือได้ยินแต่นิ่งเฉยทำเป็นไม่ได้ยินดังนั้นการเฉือนหูจึงเหมือนเป็นการ แก้เผ็ด เป็นการลงพระราชอาญาที่รุนแรงและสะท้อนว่าสมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรีทรงแค้นเคืองเจ้ากาวิละอยู่ไม่น้อย